สวัสดีครับ ผมนาย Disorn SWatdee นะครับ รหัสนักศึกษา 1166304620402-2 ครับ มาทำข้อสอบ Final ภาคทฤษฎีข้อที่ 4 ครับ เขียน SQL แสดงรายชื่อ Type วีดีโอใดที่มีจำนวนรวมของรายได้นะครับ จากการเช่าน้อยที่สุดครับผม ล็อกอินก่อน โอเค ประเภทของวิดีโอก็ต้อง select นะครับ ประเภท type ครับ จาก โอเค แล้วเราก็จะมาเขียน subquery นะครับ select เลือกมาจากประเภทวิดีโอนะครับ v type โอเค sub nvl โอเค nvl to number นะครับ ก็ replace นะครับ โอเค มี price เช่นเดิมนะครับ แปลง dollar sign เป็นตัวเลข โอเค NVL นี้ก็คือถ้ามีค่าเป็น none ก็ให้ใส่0ไปนะครับ ตั้งชื่อผลรวมนี้ว่า total revenue นะครับ จากตารางวิดีโอครับตั้งชื่อว่า V ครับ ต่อไป join นะครับ join rental v dot ใช้ตัวเชื่อมเป็น video number เหมือนเดิมนะครับ โอเค video number group by นะครับวิดีโอประเภทของวิดีโอครับ v type v dot type โอเค น้อยที่สุดเรียงจากน้อยไปมากนะครับ rental โอเค AS4 นะครับ แสดงมา 1 คอลัมน์ เอ้ย 1 row นะครับ ขอโทษ พูดผิดอีกแล้ว 1 row โอเค เอออะไรวะอ๋อ เอาเป็น total โอเค พิมพ์ผิดนะครับ เคลียร์ก่อน เคลียร์ก่อน เอาใหม่ เอาใหม่ ปัง โอเค ประเภทวิดีโอที่ถูกเช่าน้อยที่สุดคือ comedy นะครับ เรียบร้อยครับ ข้อ 4 ครับ